สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันเอ่ออีกกลิ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็จริงๆเรื่องของเรื่องอยากจะแบ่งปันตั้งนานแล้ว แต่ว่าเอ่อยังไม่ได้มีโอกาสสักทีหนึ่งเนาะ แล้วก็วันนี้อยากจะกินขนมหวานค่ะ ก็จะเป็นเอ่อคองแคงน้ำกะทิแบบนี้เนาะ ก็ แล้วก็กลิ่นเนี้ยจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้เอามาลองใช้แบบ internal นะคะ ก็คือกลิ่นนี้เองก็คือ Ylang-Ylang นะคะ หรือว่ากระดังงา ด้วยความที่ว่าแปลกใจใช่ไหม ด้วยความที่ว่ากระดังงาเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราจะใช้ ภายนอกกันซะมากกว่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการทาหรือว่าการหยดใส่เครื่องกระจายกลิ่นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เเวลาที่เราได้กลิ่นกระดังงาเนี่ย ความที่เขาเป็นดอกไม้เนอะ เพราะฉะนั้นเขาจะทำเอ่อแล้วเขามีความหวานด้วย เขาก็จะทำให้เรารู้สึกสงบนะคะ แล้วก็เอ่ออย่างปอ หลายๆครั้งที่ปอจะเอาไปเหมือนกับหมักเส้นผมนะคะ หมักผม ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องการลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ แล้วก็ถ้าจะเป็นแบบพวก หมักผมอะไรแบบเนี้ย ก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยเงางาม แต่ว่าหลายๆคนยังไม่รู้ว่า Ylang-Ylang หรือว่ากระดังงาเนี่ยรับประทานได้นะคะ ก็ถ้าในส่วนของเวลาที่เรารับประทานเข้าไปอะค่ะ เขาจะไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนนะ ยิ่งเป็นผู้หญิงนะ ก็จะทำให้ ฮอร์โมนเนี่ยสมดุลมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นกำหนัดเนาะ ก็จะเป็นเหมือนแบบอารมณ์สิบแปดบวกนิดนึงนะคะ ก็ด้วยความที่ว่าเขาเป็น ดอกไม้นะคะ ก็จะเหมือนคำพังเพยที่ว่าแบบกระดังงาลนไฟอะค่ะ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆว่าจะมีแบบเสน่ห์เย้ายวนนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่อาจจะแบบผู้หญิงเนาะอาจจะแบบปวดท้องประจำเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปช่วยปรับสมดุลตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็เวลาที่เรารู้สึกแบบเอ่อเหนื่อยอ่อนล้าอะไรแบบนี้ก็อาจจะหยดกระดังงาสักสองหยดในแคปซูลนะคะ แล้วก็รับประทาน อันนี้จะช่วยทำให้รู้สึกแบบว่าเอ่อ คลี่คลายความเหนื่อยอ่อนล้าได้เช่นกันนะคะ แล้วก็วันนี้ปอก็เลยจะมาอืมหยดกระดังงาไม่เอ่อไม่ได้เรียกว่าหยดดีกว่า อาจจะเป็นการแบบว่าใช้เทคนิคไม้จิ้มฟันเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ากระดังงาเนี่ยมีความมีกลิ่นเนี่ยที่ เข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นน้ำกะทิเนาะ แล้วก็เราเราเองเรายังอยากได้แบบเหมือนอารมณ์แบบว่าน้ำลอยดอกมะลิอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ จะได้ให้กลิ่นเนี่ยหอมหวานมากขึ้นนะคะ ก็ปอก็เลยจะใช้เทคนิคไม้จิ้มฟันนะคะ เหมือนเดิมเลย เพราะว่า ถ้าเราหยดลงไปหนึ่งหยดมันจะเยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่ เทคนิคไม้จิ้มฟันนิดเดียวก็พอนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ที่ปอเคยทำให้ดูก็ใช้แบบนี้ เอาไม้จิ้มฟันจิ้มลงไป แล้วก็ แค่ปลาย ปลายไม้จิ้มฟันเล็กนิดเดียวเองเห็นไหมเห็นเงาเงานิดนึงเนาะแสดงว่าติดแล้วนะคะ ก็จะเอาไม้จิ้มฟันแบบนี้นะคะ คนลงไป ในน้ำกะทิเลย เพราะว่าถ้าเราหยด หนึ่งหยดลงไปเนี่ยเขากลิ่นกลิ่นเขาจะหอมหวานเกินไปนะเพราะว่าการที่หยดลงไปการที่ใช้ไม้จิ้มฟันเทคนิคไม้จิ้มฟันแบบนี้ค่ะเป็นอะไรที่กำลังดีนะคะโอเค เดี๋ยวจะมาชิมกันเลยดีกว่าวันนี้กินโชว์เลยแบบนี้เนาะก็ชิมน้ำก่อน อืม มีความหวานเอ่อมีมีกลิ่นเนาะมีกลิ่นที่หวานขึ้นนิดนึงนะคะก็จะทำให้แบบ มันหอมมากขึ้นแล้วก็มีความละมุนมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าอย่าง กระดังงาหรือ Ylang-Ylang เนี่ยเหมาะกับ ขนมหวานที่จะเป็นพวกอารมณ์แบบน้ำกะทิอันเนี้ยปอนแนะนำเลยก็ถ้าหลายๆคนมีกลิ่นกระดังงาแล้วแล้วยังไม่ได้ทดลองก็เอาไปลองกันได้นะคะวันนี้ก็เลยมาฝากแค่นี้ละกันเนาะก็ เอ่อเดี๋ยวปอจะไปหม่ำต่อแล้วนะคะขอบคุณค่ะ